ครับ สวัสดีครับ ถูกนะฮะ โอเคครับ
เครดิตแบงค์ครับผม กับผมนายมนทิพย์ มโนการครับ พนักงานราชการครู วิทยาลัยสมรรถนะสูง ภายใต้ศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตธนาคารสะสมหน่วยกิตครั้งนี้นะครับ ได้มีโรงเรียนสังกัด
เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติร่วมในข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนในศึกษา วงเล็บ CVM ด้านการท่องเที่ยว วันนี้มีจำนวน 4 ฉบับ คือ 1. การลงนามบันทึกการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดพังงา ตัวแทนจากโรงเรียนในสังกัด กระผมจึงขอใคร่กราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการ
ต่างๆเหล่านี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการท่านเพิ่มพูนท่านวางนโยบายไว้ เราก็เดินตาม โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นควบคู่กับสิ่งที่น้องจะได้ฝึกวิชาชีพนะครับ และทักษะต่างๆ ด้านการโรงแรมกับทั้ง 4 โรงแรมนะครับ ทางวุฒิ ปวช ปวส สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยก็จะดูแลและก็เทียบเกรดนะครับ ระดับยกตัวอย่างฝีมือแรงงานของกระทรวงแรงงาน เช่นเดียวกัน ก็จะมีการเทียบระดับต่างๆ เราคงทำความเข้าใจกันต่อไปนะครับ ทั้งสพฐเอง ทั้งอาชีวะ และทั้งหน่วยงานต่างๆ
มองกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ
โอเค
มองกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตเปิดแฟ้มครับ มองกล้องครับ ขอบคุณครับ มองกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม
One, two.
หนึ่ง สอง สาม
ขออนุญาตนะคะ สามค่ะ อีกภาพนะคะ หนึ่ง สอง
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ นาง
ภาพนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ
การทำ MOU ในครั้งนี้นะครับ กับวิทยาลัยเทคนิคพังงานะครับ แล้วก็สถานศึกษานะครับ ที่อยู่บนเกาะยาวใหญ่นะครับ ของสพฐนะครับ สี่โรงเรียนนะครับ รวมไปถึงผู้ประกอบการนะครับ โรงแรมสี่แห่งนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือการที่จะทำให้นะครับ การเรียนการสอนนะครับ ทั้งสพฐเองเชื่อมโยงกับอาชีวศึกษาในเรื่องของวิชาชีพ การโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับ เชื่อมโยงไปยังผู้ประกอบการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้เกิดกับน้องๆนักศึกษานะครับที่เรียนนะครับ จะได้วิชาความรู้ซึ่งเป็นภาคปฏิบัตินะครับ ซึ่งจะได้จากการมาฝึกวิชาชีพของโรงแรมทั้งสี่แห่งนะครับ ประโยชน์ก็จะเกิดจากการพัฒนาการเรียนการสอนนะครับ ให้รู้จักวิชาชีพนะครับ ของทางด้านการบริการการโรงแรม การท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ตรงสมรรถนะกับผู้ประกอบการที่ต้องการ จะทำให้น้องๆเหล่านี้นะครับ ได้รับความรู้จากประสบการณ์จริงนะครับ ที่ได้จากการมาฝึกประสบการณ์ สิ่งสำคัญนอกจากนี้ก็ยังได้รายได้ระหว่างเรียนนะครับ และที่สำคัญเมื่อเกิด ฝึกประสบการณ์แล้วนะครับ ทางผู้ประกอบการทั้ง 4 โรงแรมเห็นถึงแววนะครับ ความรู้ความสามารถที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่เป็นพนักงานก็ได้ ก็จะรับเข้าทำงานเลย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการสะสมเครดิตแบงค์นะครับ ธนาคารหน่วยกิต ซึ่งทางนโยบายกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ เอามาใช้ ก็จะทำให้การฝึกวิชาชีพต่างๆ เหล่านี้นะครับ เมื่อเป็นจุดที่ได้ถึงมาตรฐานนะครับ ตามที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกำหนด หรือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนด เชื่อมโยงกับการจัดการเรียนสอนของอาชีวศึกษานะครับ ก็จะทำให้สามารถมาสะสมนะครับ เป็นหน่วยกิตในการที่จะจบนะครับ วุฒิ ปวช ปวส ได้นะครับ ในหลักสูตรเนื้อหาวิชาที่กำหนด
เราจะได้ทีมงานที่ดีในอนาคตนะครับ แล้วก็จะได้สนับสนุนชาวบ้านด้วย เพราะชาวบ้านจะได้มีงานทำนะครับ เป็นที่เรียน เป็นที่ฝึกงานนะครับ แล้วก็เป็นที่ทำงานในอนาคต เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยแทนที่เขาจะต้องไปทำงานที่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็เสียค่าเช่าบ้าน เขาก็ได้มาทำงานที่นี่กับเราเลย แล้วก็ได้มาอยู่กับเรา แล้วก็ได้มาอยู่กับครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็มีรายได้ สันธิยาเนี่ยนะครับ เราเปิดมา 18 ปีนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวกว่า 2 ล้านคนนะครับ ที่มาอยู่กับเรานะครับ ทางเราเองเนี่ยมีประสบการณ์ค่อนข้างมากนะครับ ทั้งเราเคยรับกษัตริย์คิงเลโซโทนะครับ รับดาราฮอลลีวูดอย่างเอมมา วัตสันนะครับ แล้วก็นักฟุตบอลต่างๆ มากมายนะครับ เราคิดว่าระบบที่เราวางไว้เนี่ยกับรองรับนักท่องเที่ยวได้ 2 ล้านคนเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาได้มาเรียนรู้อะไรต่างๆในระบบของสันธิยาแน่นอน